สวัสดีครับผมกับผมนะครับ พวกเรานะครับในช่องพายส่งสนิทตรงอาร์นะครับวันนี้ก็ มาน้องวัดนะครับ วันนี้เราใส่ปอกนะครับ เพื่อความจำเป็นนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับ เราก็มาทำบุญนะครับ ทำบุญร่วมญาตินะครับ ญาติที่เสียชีวิตลงไปแล้วเราก็ทำบุญให้แกนะครับ ญาติก็มาทำบุญนะครับเลยมาหาน้องวัดแล้วก็มาใส่ปอกนะ เพราะว่าเวลาเขาจุดประทัดนะครับ ก็จะ ตื่นนะครับนี่
ให้พรนะครับแล้วก็ท่านจะได้กรวดน้ำนะเตรียมนะครับเตรียมน้ำไว้กรวด
ขี้ดื้อนี่เขาจะตื่นนะครับ เราก็ต้องใส่ปอกน้องไว้นะครับ ญาติก็ มานะครับ ทำบุญร่วมญาตินะครับ มาหลายท่านแล้วครับรถเต็มลานข้างหน้าเลยนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
พระก็สวดนะครับ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
เห็นไหมแกจะเดินนะครับ ถ้าได้ยินเสียงประทัดเสียงอะไรนะครับ
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค
อืม
วินัสสตุมาเต
เดี๋ยวแกจะตื่นนะครับเดี๋ยวแกจะตื่น
ภวัตวันต
อู้นิ่งแล้วดูนิ่งแล้ว
รายโย สุขี
ขี้ดื้อนะครับ
ติ ภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคตาขินาเทนาสังฆาภิสุปฏิทิตาทีคารันหิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโต
ก็จะ อย่างนี้ทุกท่านนะครับ
จะ
ตอนนี้พี่ควานก็เอาขยะไปทิ้งแล้วก็ไปตัดหญ้านะครับ
กตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเห
หญ้าหมดแล้ว กินเยอะนะครับช่วงนี้พาวัดกินเยอะนะครับ
หิปุญญังปัสสุทังอนาป
มีกล้วยนะครับกล้วยตอนเช้าเราให้กินเครือหนึ่งนะครับ
คันติ โหตุสัพพมังคลัง
กล้วยหอมครับ เดี๋ยวเราจะ
ปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ให้น้องกิน ทีละลูกก่อนนะครับ มาเร็ว มาเดี๋ยวครับเร็วครับ สวยโบสูงครับ
ทิภวันตุเม
ย่อลงครับ
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะ
เรือมาครับอีกอันหนึ่งครับเสียง เสียงเร็วเสียง
วตาสัพพธัมมา
เออ เก่งแต่ว่า
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ฮะ ขี้ดื้อนะครับ
ปมังคลังราคั ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที
ลุงชุมพลก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ขนาดใส่ปอกยังเดินนะครับ
ภาวันตุเต
ดูดูแกตื่นนะครับดูหูแก ลุงชุมพลนี่เฉยๆนะเพราะว่าชินแล้วนะครับ
กราบลาพระพร้อมกัน
อยู่วัดนานนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เวลาบ้านมีบุญบังไฟบุญอะไรแกก็
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ตื่นบ้างไม่ตื่นบ้างนะครับแกก็ ไม่ตื่นแหละนะครับลุงชุมพลนะครับแกก็อยู่นี่มานานแล้วนะครับ
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เด็กวัดดูเด็กวัดยืน ยืนนิ่งนะครับ คลิปโผล่ออกแล้วนะครับเนี่ย
สังฆังนามา
คลิปโผล่ออกแล้ว
มิ ครับก็ การประกอบพิธีนะครับมาติกาบางสกุลวันนี้นะครับก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขี้ดื้อนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับแก่ชายทุกท่านนะครับทุก
หางหางดกแล้วนะครับ
ทุกคนนะครับที่มา ทำบุญร่วมกันในวันนี้นะครับก็
เด็กชายขี้ดื้อ ดูดู
ขอให้มีทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ดูตื่นดูตื่น
ในนามของคณะกรรมการวัดผู้นำชุมชนนะครับก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ เข้ามาทำบุญร่วมกันในวันนี้นะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ดูดูแกตื่นครับดูหู สังเกตหูช้างนะครับเวลาตื่นนะครับก็จะ
กิจการ
กลางนะครับกลางข้างหน้านะครับผม
ต่างๆก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับให้ร่ำรวยทุกคนครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปเส้นนะครับที่ธาตุนะครับ ธาตุปู่ธาตุย่านะครับ ธาตุพ่อธาตุแม่ ธาตุก็จะอยู่ริมๆนะครับผม อยู่ติดฝาผนังนะครับ ฝาผนังวัดนะครับ นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ อ้อมตั้งแต่นี้ยาวถึง ถึงนู่นนะครับถึงด้านหลังนู่นเลยนะครับตั้งแต่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็จะไปเส้นนะครับเดี๋ยวสักครู่น้องอาร์ตก็จะไปแล้วนะครับผม อาร์ตมากับคุณปู่คุณย่าคุณน้านะครับ มาขอกินอย่างอีกแล้วครับเบิ้งงานเนี่ยเบิ้งเบิ้งสูงเบิ้งสูงสูง ดูงาออกเท่าเกิดเท่าเก่านะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับใครวะ บนสูงอาบากบนดู งายาวกว่าเดิมนิดนึงนะครับ อร่อยเลยนะครับดูครับ กินแล้วก็เดินกินแล้วก็เดินนะครับ ครับ เราใส่ปลอกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เขาเปิดเครื่องเสียงอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ต้องโอ้ยมากินยังกล่องฮะดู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  เราก็ต้องใส่ปลอกเพื่อความปลอดภัยของเรากับ ช้างนะครับพี่ควานก็มาอยู่ด้วยนะครับ ก็จำเป็นต้องใส่นะครับ เราไม่ได้ จะ ทำร้ายแกหรือจะบังคับแกนะครับ แล้วก็โอเคจะ ให้แกอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ให้แกแบบ <laughs> ไม่ให้แกแบบ ถ้าโซ่หลุดขึ้นมานี่เราจะจับไม่อยู่นะครับแกจะตื่นมากนะครับผม แล้วก็มาทำบุญนะครับทำบุญร่วมญาตินะครับ มาทั้งตำบลเลยมั้งนะครับ มาเยอะนะครับ เดินได้ทั้งวันนะครับสุดหล่อ นี่เงา คือมึนเนี่ยสิ เนาะ ให้กินเรื่อยๆนะครับ กล้วยนี้ก็บ่มธรรมชาตินะครับ ใส่โอ่งนะครับให้มันร้อนๆนะครับสวัสดีครับเร็ว กรุ๊ปลงใจลุงนะนะกรุ๊ปลง นอนลงก่อนนอนลงนอนลง นอนลงเร็วกรุ๊ปลง รัวรัว เครื่องรวนแล้วครับตอนนี้กรุ๊ปลงใจลุง กรุ๊ปใจลุง กรุ๊ปลงใจลุงเร็ว ดูครับโอ้เครื่องรวนแล้ว โอ้ สั่งหลายพูดดูครับ อยากกินอย่างเดียวบนสูง โอ้ สุดล้อนี่ขี้ดื้อนะครับ เดินได้ทั้งวันนะครับ อันนี้ก็ว่าจะพาออกเดินเองนะครับก็ มาร่วมงานก่อนนะครับให้ ให้ คนเขากลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่า น่าจะตื่นรถ <laughs> นะครับ เดี๋ยวรถด้วยครับคนเยอะด้วยคนเยอะนี่น้องไทยว่าจะชอบนะครับ ลุง พี่ควานเขาไปตัดหญ้านะครับพี่ควานไม่ไม่ว่างนะครับ นานๆพี่ควานก็จะมาพาออกเดินทีนะครับ วันนี้ก็ สายแล้วนะครับว่าจะไปสอบนะครับ แปดโมงกว่าๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับ โอเคนะ แกจุดอยู่ตรงนี้นะครับ ดอกสุดท้ายที่เสียงดังสุดนะครับดู อู้ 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 ตื่นเลยนะครับ หัวประทัดนะครับ มาเลยโป๊ะโอ้ เขาไม่ได้จุดตรงนี้หรอก กลัวนะครับ นี่จะขี้กลัวนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้อันต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าไม่ไม่ เอฟ ซี นะครับท่านใดชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวอาร์ตต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมไปทำบุญนะครับ ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับวันนี้อาร์ตวันอาทิตย์น้องอาร์ตน่าจะได้อะไรสุดค่ำๆนะครับแม่ๆครับ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับผม